สิ่งที่เกิดขึ้นณขณะนั้นนะคะในระหว่างที่กี้หยุดไป3ปี3ปีที่กี้หยุดไประบบ MGM ของศรีกรุงโบรกเกอร์ไม่เคยที่จะหยุดส่งเงินให้กี้เลยนะคะณขณะนั้นกี้เป็นสมาชิกระดับ2เท่านั้นเองค่ะแต่ว่าศรีกรุงโบรกเกอร์โอนค่าสายงานที่เป็น Passive Income ให้กี้ทุกๆเดือนไม่ต่ำกว่าเดือนละ 25,000 บาทค่ะรายได้ที่เป็นส่วนเฉพาะค่าสายงานหรือ Passive Income ณปัจจุบันอยู่ที่ประมาณเดือนละ 60,000 กว่าบาทค่ะมันยังคงเติบโตไปอีกเรื่อยๆค่ะจากสถิติทำงานที่ศรีกรุงรายได้เพิ่มมากขึ้นทุกๆเดือนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกี้ พลอยศาสนาทายาท อายุ 33 ปี สมาชิกระดับ1ทีมงานทิพย์วิจิตรค่ะ กี้เรียนจบคณะวิทยาศาสตร์สาขาชีววิทยาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ หลังจากเรียนจบก็เดินในเส้นทางเหมือนคนทั่วๆไปเลยค่ะ เริ่มทำงานประจำเป็นเจ้าหน้าที่จัดซื้อนะคะ เรียนวิทยาศาสตร์มาแต่ว่าเริ่มงานเป็นเจ้าหน้าที่จัดซื้อค่ะ เรียกได้ว่าก็ไม่ได้ทำงานตรงสายที่เรียนมาโดยตรงค่ะ ก็ในวันที่ตัดสินใจลาออกมาเป็นตัวแทนประกันชีวิตนะคะ กี้ก็รู้สึกว่าประกันชีวิตเราขายได้แล้ว แล้วทำไมเราจะเหลือช่องว่างที่เป็นประกันวินาศภัยไว้ทำไม กี้ก็พยายามหาเครื่องมือให้ครบอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจไปสอบบัตรนายหน้าประกันวินาศภัยค่ะ แล้วพอสอบผ่านแล้วกี้ก็พยายามหาสังกัดที่จะอยู่ค่ะ และหนึ่งในโบรกเกอร์ที่กี้ค้นเจอจากอินเทอร์เน็ตในวันนั้นนะคะ ก็คือศรีกรุงโบรกเกอร์ กี้ใช้วิธีค่ะโทรเข้าโบรกเกอร์ต่างๆ เพื่อที่จะเปรียบเทียบแผนการตลาดช่องทางรายได้เพื่อที่จะมาวิเคราะห์โอกาสในการเติบโตในอาชีพค่ะ แล้วก็ในสายตากี้ณขณะนั้นนะคะศรีกรุงโบรกเกอร์ถือเป็นโบรกเกอร์ที่ มีโอกาสในการเติบโตมีแผนการตลาดที่เอื้อต่อการเติบโตของตัวแทนมากที่สุดค่ะ กี้เลยตัดสินใจ ทำแค่บริษัทเดียวอะค่ะ ตอนนั้นก็ใหม่ๆใสๆมากเลยค่ะ พอสมัครสมาชิกได้รหัสสมาชิกแล้ว คือเราทำงานตามสัญชาตญาณเลยค่ะ ไม่ได้ไปอบรมไม่ได้คือศึกษาด้วยตัวเอง แล้วก็ใช้วิธีเปิดตัวกับคนทุกๆคนว่ากี้เป็นตัวแทนประกันรถยนต์แล้วนะคะ พี่ใช้ประกันรถยนต์ที่ไหนอยู่ ประกันหมดช่วงไหน ถ้าประกันจะหมด เดี๋ยวกี้ขอเป็นตัวเลือกในการทำใบเสนอราคาให้นะคะ ถ้าราคาที่เดิมดีกว่าก็สบายใจได้ค่ะ พี่ก็ยังมีโอกาสที่จะเลือกซื้อกับที่เดิม คือกี้ก็ใช้วิธีง่ายๆ แนะนำตัวง่ายๆ เปิดตัวง่ายๆค่ะ เพราะฉะนั้นการทำงานในช่วงแรกอะค่ะ ก็จะเป็นการขายส่วนใหญ่ค่ะ จนผ่านไปประมาณ 2 ปีค่ะ ผ่านจากการสมัครสมาชิก 2 ปีก็ได้รับอีเมลจากพี่ตั้มกาญจนาวิจิตรนะคะ ก็ส่งอีเมลมาว่าขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าร่วมอบรมศรีกรุงสัญจรที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ในวันนั้นก็เป็นครั้งแรกที่กี้ได้ร่วมเข้าอบรมกับทางบริษัทศรีกรุง และในวันที่กี้ได้เข้าร่วมอบรม มันก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ ฟังการอธิบายแผนการตลาดจากบริษัทจริงๆ แล้วก็ทำให้เราเข้าใจแผนการตลาดรู้ว่าจริงๆ อีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้ที่น่าหลงใหลค่ะ ก็คือช่องทางการสร้างรายได้ที่เป็น passive income จากการขยายสายงานหรือแนะนำสมาชิกค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่มีเสน่ห์มากๆ ที่ก็เลยตัดสินใจโฟกัสในการขยายงานตั้งแต่วันนั้นนะคะเป็นต้นมา คือต้องเรียกได้ว่าจริงๆ เจองานศรีกรุงครั้งแรกก็ว้าวแล้ว ว้าวว่าเฮ้ยจริงๆ งานที่มันได้รายได้ง่ายๆ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นงานที่ยากเสมอไป แต่พอมาเจอแผนการตลาด MGM ของศรีกรุงโบรกเกอร์ มันก็ทำให้กี้ว้าวขึ้นมาอีกเป็นครั้งที่2ว่า แผนการตลาดแบบนี้มันเอื้อเรียกได้ว่า สิ่งที่กี้เฝ้าฝันมา passion ในการทำงานของกี้นะคะ สิ่งที่กี้เฝ้าฝันมาทั้งชีวิตคือการทำงานเพื่อให้มี passive income ค่ะ และแผนการตลาดของศรีกรุงโบรกเกอร์ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งในเครื่องมือที่ทำให้กี้ไปถึงตรงนั้นได้เร็วที่สุดเลยค่ะ กี้ยังมองว่างานประกันชีวิตกับงานประกันวินาศภัยมันคือ2เรื่องมันคืองานที่ต้องแยกออกจากกัน แล้วถ้าวันนี้กี้อยากประสบความสำเร็จแบบเปลี่ยนแบบพลิกชีวิตเลย มันต้องเลือกที่จะโฟกัสอย่างใดอย่างหนึ่ง และวันนั้นนะคะงานที่กี้เลือก กี้ก็เลือกที่จะเติบโตในงานประกันชีวิตนะคะ กี้ก็เลยหยุดการทำงานศรีกรุงไป3 ปีเต็มเพื่อที่จะเต็มที่กับงานประกันชีวิต แต่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นณขณะนั้นนะคะ ในระหว่างที่กี้หยุดไป3 ปี 3 ปีที่กี้หยุดไประบบ MGM ของศรีกรุงโบรกเกอร์ไม่เคยที่จะหยุดส่งเงินให้กี้เลยนะคะ ณ ขณะนั้นกี้เป็นสมาชิกระดับ2เท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าศรีกรุงโบรกเกอร์ โอนค่าสายงานที่เป็น Passive Income ให้กี้ทุกๆเดือนไม่ต่ำกว่าเดือนละ 25,000 บาทค่ะ โดยเฉลี่ย กี้เห็นว่า มันเหนื่อย3 ปีและ happy ชั่วโคตรจริงๆ เพราะกี้ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่รายได้ไม่หยุดที่จะเข้า กระเป๋าของเราอะค่ะคำว่าสร้างรายได้มีเงินใช้โดยไม่ต้องลงทุนกับศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะ กี้ถือว่าเป็นคำพูดที่จริงค่ะ เพราะว่าวันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม คุณสามารถเดินเข้ามาทำงานกับศรีกรุงโบรกเกอร์ด้วยการสมัครสมาชิกเพียง200 บาท และ200 บาทนี้ไม่ใช่เงินที่คุณเสียเป็นค่าสมาชิกให้กับบริษัทนะคะ200 บาท เป็นเบี้ยประกันอุบัติเหตุทุน 100,000 บาท เท่ากับว่าวันนี้คุณมาสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวคุณด้วยประกันอุบัติเหตุทุน 100,000 บาท และรับเครื่องมือพร้อมกับระบบสนับสนุนการทำงานเพื่อที่จะมาสร้างรายได้อย่างไร้ขีดจำกัดที่ศรีกรุงโบรกเกอร์ค่ะ สมาชิกทั้งสายงานอยู่ที่ประมาณ 1,800 คนค่ะ รายได้ที่เป็นส่วนเฉพาะค่าสายงานหรือ passive income ณ ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณเดือนละ 60,000 กว่าบาทค่ะ มันไม่คงที่นะคะ ถามวันนี้ตอบเป็นตัวเลขของวันนี้ แต่ว่าตัวเลขที่เป็นเป้าหมายมันยังคงเติบโตไปอีกเรื่อยๆค่ะ เพราะว่า จากสถิติทำงานที่ศรีกรุงรายได้เพิ่มมากขึ้นทุกๆเดือนเลยค่ะ คือกี้มองว่าถ้าเทียบกับเป้าหมายที่กี้ตั้งไว้กับศรีกรุงโบรกเกอร์ กี้ถือว่าตัวเองประสบความสำเร็จแล้วค่ะ แต่ว่า กี้ก็ยังเชื่ออีกว่ากี้สามารถประสบความสำเร็จได้มากกว่านี้อีกค่ะ กี้ทำได้ คุณก็ทำได้